สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะวันนี้จะพามาทำน้ำพริกจ้ะน้ำพริกอะไร น้ำพริกเห็ดนางฟ้าจ้ะก็มีอะไรส่วนผสมก็มีเห็ดนางฟ้าตัวเอกจ้ะที่ได้มาสองวันเมื่อวานกับวันก่อนเนี่ยจ้ะเอามารวนเสร็จแล้วก็เอามาบดจ้ะนี่ก็จะเป็นออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้จ้ะก็มี พริกพริกนี่กะเอาจ้ะ แล้วก็มีหอมกระเทียม แล้วก็ใส่หมูบดจ้ะหมูบดนี่แปด แปดขีดจ้ะ แล้วก็มีกะปิจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันใส่กะปิด้วยจ้ะแทนปลาร้าจ้ะแล้วก็เกลือแล้วก็รสดีจ้ะแล้วก็เอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยจ้ะไปบดรวมกันจ้ะแล้วก็เอาไปผัดจ้ะ ก็รอดูตอนผัดจ้ะตอนบดผสมรวมกันมันใช้เวลาเดี๋ยวเอาลงกระทะเสร็จบดเสร็จแล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกทีจ้ะ รอดูกันจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็ปั่นพริกเสร็จ ปั่นหอมกระเทียมเสร็จแล้วก็เอาเอาส่วนผสมทั้งหมดนะจ้ะมารวมกันก็มีพริกปั่นพริกบด มีหมูบดมีรสดีมีมะขามเปียกก้อนหนึ่งมีกะปิแล้วก็มีเกลือ ไม่ใส่น้ำปลาจ้ะเอาเกลือแทนจ้ะแล้วเนี่ย ก็ตัก ตักไอ้ เห็ดนางฟ้าของเราใส่ลงไปผสมจ้ะผสมกันให้เข้ากันเข้ากันแล้วก็ เอาลงกระทะผัดจ้ะ เนี่ยจ้ะ เห็ดนางฟ้าใส่หมดนี่แหละจ้ะเดี๋ยวผัดแล้วมันก็เหลือน้อยเดียวจ้ะ เดี๋ยวผสมให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูอีกทีจ้ะ เนี่ยจ้ะส่วนผสมก็ ก็คนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็เอาในกระทะก็มีน้ำมันจ้ะตั้งให้ร้อนแล้วก็เอาเห็ดเห็ดที่เราผสมมันจะใส่ลงไปจ้ะ เนี่ยจ้ะ เอาไปผัด เอาไปผัดให้ให้มันแห้งเลยจ้ะ ให้มันเป็นเหมือนน้ำพริกนรกอะจ้ะ เดี๋ยวแห้งแล้วมาดูจ้ะ แล้วก็ผัดให้มันผัดไปจนมันแห้งอะจ้ะ เดี๋ยวตอนแห้งแล้วมาดูอีกทีนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะทุกคนน้ำพริกของเราก็ผัดมาจนแห้งได้ประมาณนี้จ้ะ ก็ให้มันแห้งคล้ายๆกับ แห้งไม่ไม่ชนกระแฉะมากอะจ้ะแห้งเลยแล้วจ้ะ ก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ นี่จ้ะน้ำพริกเห็ดนางฟ้านรกจ้ะ เอามาดัดแปลงได้จ้ะเนี้ยจ้ะแห้งประมาณนี้นะจ้ะเปรี้ยวหวานเค็มจ้ะ สามรสจ้ะ โอเคจ้ะยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ้ะ เนี่ยจ้ะเป็นแห้งแล้วจ้ะเนี่ยร่วนแล้วจ้ะไม่ไม่ไม่ติดกระทะแล้วจ้ะไม่ติด ไม่เนี่ยจ้ะร่วนแล้วจ้ะ ก็ยังไงก็ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ะที่เข้ามารับชมมาจ้ะแล้วก็ฝากกำลังใจด้วยจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ คลิปนี้คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนจ้ะ นี่จ้ะน้ำพริก น้ำพริกเห็ดนางฟ้านรกจ้ะ สวัสดีจ้า